คืนนี้มันไม่เห็นอย่างว่ามันนี่ไปเห็นอ่ะ
มือใช่ไหมครับ
แน่นบ่ แน่นอนบ่คำสั่งนี่นะ
แน่นอนแต่เอาวันนั้นแหละมันอันเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอน
คุณเจ้ามากอีกเปลี่ยนอีก
มันน่าขึ้นใช่ก็จะจะพิงฟังสั่งไปแล้วเลยโคตรเกิดนะ ข้าวเหนียวบ่
เออไม่ได้นึ่งนะ
ข้าวเจ้าครับ
ห่าน
อันนั้นเขา หุงข้าว
เอามากินข้าวยัง
หุงข้าว
บ่มีเขา
ว่าลูกมันก็หุงข้าวเดี๋ยวหุงข้าวนะ
แต่มีแต่คนไทยอยู่นี่หั่นน่ะ
แต่บ่ได้
จำ
แม่นี่เขาเห็นแล้วกินแบบนี้เยอะนั้นนะลูกหมอ
ข้าวเย็นเดี๋ยวมันมีข้าวเย็นกินเบิดแล้วข้าวเย็น
ข้าวจ้าข้าวจ้าก็ได้มาข้าวจ้าก็ได้เอามือหยิบเอา
เอาข้าวนี้ละ นี้ละพระเจ้าแล้วมันไม่ได้อัน ไม่ได้มาอันนี้มันบอกกับเหลือ อืม อันนี้เลยอ่ะตักเอา
ปลาแล้วนี่มีข้าวโชว์กระเป๋าไหม นี่คือบุญเท่ากินเมื่อไหร่
เอา
เนี่ยถุงฮ้อน จ้าเมียถุงฮ้อนตอนนั้น ถุงฮ้อนใส่ใส่มา แข็งเลยแข็งข้าวรถบ้างมองเห็นวะ
แค่ตักเขาก็มีบ่มี
แค่มันไปที่เรากันไม่เห็นแต่แล้วเอาอันนี้มาสรุปให้
เอาเอา
ก็ได้ดิ
ใส่
ไม่ได้ล่างนั่นดิ
นั่นก็สื่อสองอันนี้นึกว่า
นั่นดิ อืม
กันที่หลัง
นั่นน่ะ
นะนี่ไม่อยากเลยนี่จบเรื่องไปบอกว่าเลย
มันจะพาถูกถูกแล้วเออเอาตักมา
ป้าโคตรกิน เอา
พออยู่นั่นดี
กินเบิดอีกถ้ากูจะเครียดอีกแล้วเนาะ
อืม
มันก็ออกกันหน่อยเยอะนึงของเขาเจ้าอะไร
โอ้ย
เออ
เอายาที่เรากินข้าวแรงนี่หว่าลืม
แต่ไม่ได้กินอ่ะ
อืม
ถูกกินแล้วถูกกินแล้วกันหัวสู
อืม
เอากูกินหลายแล้ว
อ๋อน้ำมันได้ดาวบ่หรอ
แต่ไม่ได้กินข้าวแรงน้ำมันต์เอาไปแล้วไปเพิ่มมันละ
แค่นี้บอก
เออ
มึงเก้าไว้อ่ะ
เออ
บุย อาเครื่องตัวเดียว
กินเบิร์ดเด้อ
มีเบิดแล้ว
อ่า นี่เครื่องนี่
เป็นหยัง
เขาจะว่า
โหนี่ก็โหนี่ก็กันยังละจอง
เขาจะว่าผู้ใดกินหัวเขาจะว่า
โหนี่ก็กะละจองอยู่มืด
เอาถ้วยมาแม่ใส่น้ำจิ้ม
ถ้ากินน้ำจิ้มบ่อืมอ่ะเอาน้ำจิ้ม เรามากินน้ำจิ้มกัน
อันนี้เนี่ยอันนี้น่ะเจียวประเดะจะมืดเลย
เทียบแดกตัว
เออเจียวประเดะนี่
ไม่แม่นบ่
แม่น
จะไปบอก
เจียวบอง อืมอันนี้ก่อน เอานี่เพื่อเอาอีมาจานนะ เอาข้าวปุ้นนี่ แบ่งพักโอ้เอาเอามาถุงพักถุงนึงนะถุงนึงเออนั่นแหละ เอาเขาไปคิดนั่น
ไปคิดเป็นเพื่อนเท่าน่ะ มันก็รอบแล้ว
แต่เราไปทางอื่นเบิดละฟาด
หืม
ดื้อมันเบิดละ
เฮ้ยเอาเบอร์ละแล้วมันเอาเบอร์ละฟัง ไปว่าเราไปท่ายมันจะมันเอ็ดแล้วแล้วว่าไหวจะบักอัน
มันลือบ่ได้ง่ายลือเนี่ย
เป็นปงปังปงปังแล้วล่ะ
ปึงปังปึงปังโป๊ะเนาะปึงปังปึงปังโป๊ะเอารถนี่
ก็หลอกหนังหน่อยว่า หนึ่งสอง
ลองดึงมาดึงมาได้ กิน แล้วบอกเคลื่อนเท่าไหร่ไม่เคยกินข้าวหรอก กับคุณ อ่ะได้
เจ้ายางไปสวนดำจะว่าจะมินหยังบ่ งูตาย
อืม ไม่ร้ายมือแล้วอืม ไม่กอง
มาเวียนไปย่างไปผู้ใดเอาถุงงูมาหอย ผู้ใดเก็บใส่ถุงไว้
เนาะนี่เก็บใส่ไว้อยู่
เก็บแล้วไปทิ้ม
โอเคว่าเราเจอถังขยะแล้วมันไม่เห็นถังขยะก็เลยห้อยไว้ โอ้ขยางกาบอกว่ามีหยังก็เลี้ยวหา
เอาไปฟัง
เรื่องมันตายเดือนแล้ว ป้าดาเพิ่งเห็น
เฮ้ยมันจัดจะหง
แต่ก็ยามหลัง
ก้อนทำนี้กันบอกฟังอยู่เดี๋ยวต้องเสมอ
พอกระเมียนแต่เขาบ่เห็น แต่มือเหนียวกินแห้งๆของเขา แห้งไปแห้งมาเอาหอยขึ้นกันใหม่
ยังหอยเอาอีก
อยู่ข้างร้านกาแฟแหล้วจะมองทางขยะเนี่ยแต่มันทางขยะมันเหี่ยไปแต่ละบุรุษ
มีฟังหรือว่าฟัง ถ้าฟังยังไม่กิน
อิ่มพร้อมแล้วมั้งทางขยะกันเลย
ป้าดาไปซื้อเลยละจ้ะ
ไม่ใช่นะของหน้าเขา
เอาไป
อิ่มแล้ว
เห็นมันเต็มแล้วเก็บแล้วบอก
ทิมแล้วบ่ ไปแล้ว
แม่ไปให้ลูกไปอันนั้นอยู่วัน
ฮะ
เขามากินบอก
มันยางมาแล้วมันเมื่อหรือบ่มันเมื่อกี้ยังเอิญมันมา
ห้องมัน
หืม
มันไปเข้าห้องน้ำให้ยังเอิญมันมาเอา
หืมเหมือนเรานั่นน่ะ ห้องน้ำ
อาบ่สดแบบ
อืมเช้ามาสด
อาบ่สดลองบ่
บูเลย เหนียวแน่นแน่นนะ
เอา
โอ้โหมันนะ มาน่ะเมื่อ
กลางนะไม่กลางกลางหลังมันนะมืดถ้าเข้าใจผิดแล้ว
อ่า
อืมเอาไปป้าแตนพอนี่เดี๋ยวมันเกินหลายๆนะ
มากลางหลังอ่ะ
เอาไป
อืม เอาหัวบ่หัวมันบ่เอาแล้วกลางกันเอา
อืม
มัน
รับมันฮะ
ดีแล้วนี่
ซุปมันอะตับ
ต้องท้องนี่แหละยากสุดแล้ว
อืมอ๋อ
เสียงเมื่อกี้
หืม
เสียงกระปัก
ฟ้างาม ไม่ได้ ไม่ได้อันนั้นเลย ไม่ได้กิมมิกบัง มันเป็นปันคลิปอะไรนี่เถอะ
เออขอโห
มันคนโทษนี่เถอะ อยู่ห้องน้ำ
เออ
เออเออ
อ่า
แม่นบ่เลย
เออ
เพื่อนเพื่อน
อืม เออ
แค่น้ำประมาณนะ
โอ้
เสียงหัว ถ้าเข้าพี่เสมอบอก
จักแล้ว
แม่มันบอกแม่มันบอกมันให้กินปลาหรือเปล่า
อืม
ปกติมันบ่ลงมาแม่นบ่
เลยคือเขาบ่เห็น
ไม่ใช่แม่มันบอกลงมากินปลาเผา
มันเป็นแท่นแม่เหรอ
ไม่เห็นคือนะ
เสียงหัว
ไม่เห็นความเขา
เออ
อืม เดี๋ยวมันเอินมันมาเอินมันมา
เราก็อยากเห็นคนที่คุยกับมัน มันคุยเป็นกลุ่มเนี่ยมันคุยเป็นกลุ่มเนี่ย
บอก
ก็วางสัญญามือไว้จะเบิ่งอยู่คุณคุณอ่ะ คือแบบ
อืม
ก็ไปนำกันได้
มันคุยกันจริงดิคือว่ามัน มันคุยกับเจ้าของ
เนาะ
ไอ้พวกนั้นมันก็จะบ่เฮ็ดหยัง
<laughs>
เบิดมื้อเบิดคืนแหม
ผมเหมือนว่า ว่ากูขี้คร้านแล้ว คนขี้คร้านก็คุย
มันจะบ่เฮ็ดหยังบ่เอาไปคือเอาคุยเบิดมื้อเบิดคืนเอา
อืมอ๋อ
คือว่า
ว่า
แต่มันมีเรื่องหยังที่คุยกันถึงขนาดนั้น
แต่กว่านั่นน่ะละ
มันก็เบื่อประมาณ
อืม
เอ้ย เนาะคะแนนเปรียบเทียบกันได้คนทำมันจิต
อืม
มันก็บ่มีเรื่องคุยที่จะถึงจะขนาดนั้นไง
มันละเว้าได้เบิดมือเบิดเงินมือก็แล้วก็ก็ก็เว้าแนวเท่าละมือได้
มันจะคุยผู้เดียวแบบพ่อแม่ น่าหัวน่ะ
ฮันเลี้ยวโหย
ข้างเลยเนาะ
อืม
นี่อาจจะคุยกับคนนี้จบแล้วก็ไปคุยกับคนนั้น คุยกับคนนั้นไปเรื่อยๆนะมั้ง มันถึงได้คุยมาอย่างนี้
มันต่อเนื่องในประดับเลยเขานั่งนี่
มันบ่เห็นวางเลยเถอะเลยล่ะ
รวมแบบนั้นนะ หลายชั่วโมงก็ไม่ว่างเลย
อืมเบิดมือเบิดเงินอ่า
มันอาจจะเป็นกลุ่ม นี่ว่านะ
อืม
ที่นี่ก็เรียกว่า
เออขั้นขั้นเป็นกลุ่มมันถือว่าโอเคแต่ถ้าคุยคนเดียวมันอันตราย อืม
มาแล้ว
อืม เอายังไงค่าโทรศัพท์มันสิปานไหน
โทรฟรีเห็นไหม
นะ
เหมือนมันโทรฟรี
โทรไม่เห็นเจอเลยบ่
โทรไลน์
อืม
เต็มแล้ว อืมบายบาย
ฟัง ฟัง
เฟิร์นเฟิร์น
เฟิร์น
เกิน
กินปลาเผาดิ
มากินปลาเผา มากินปลาเผา
เจ็บแน่เขาแล้วบอก
แสดงว่าปู่ก็มีในเมื่อบ่
อืม
เอาแล้วไอ้เนี่ยพี่พี่ไปแล้วบอก น้ำพิมเนี่ย เล่าไปหรือยัง
ฮะ
พี่นวัดบอก
อ่ะพี่นิตยา
เออเอาละ
อ่ะกับแพ้เลย
อันที่มา
สิบห้าไปวัดพร้อมมันบอก
อืมไปว่าพร้อม
แต่ฉันเราไม่ได้เข้าภาษาไปวัดนะ
อืม
ก็เลยก็
เอาไปแล้วเนาะเอาว่าเฮ้ยนี่ห้ากระปุกเอาไปว่าชีกระปุกมันบ่
เออจะเอาแวะจะเอาแวะผู้วัน ผู้พ่องเด้อมืออื่นไปหาพนมมือน่ะ
อืมแล้วก็ก็ว่าคุณอนุวัฒน์มาเอาแม่คุณอนุวัฒน์เอามากินแม่เราก็เอา
ไม่แบ่งกันไปแล้วเราก็เป็นหน้าเขาเลยอ่ะ
เออแบ่งเดี๋ยวไปเออแบ่งเดี๋ยวไปแล้วก็แอนเอาส่งกระปุก
เล่นนะป้าว่าเฮ้ยไปวัดนะค่อยเอา
อืม
แล้วก็ป้าดาเอา
เรื่องเขานะ
เออแยกไปเลยบอก
ไปว่า
จ้า
แล้วก็ผมก็จะไปสามชุดเด้อผู้พ่องชุดหนึ่งสิบอีแม่พอชุดหนึ่งสิบแล้วก็ปลากุโกะสิบ
แยกแล้ว อืม
เป็นสามสิบมา
เออ อืมมือคนน่ะเนาะ
นั่นแล้วพี่เหมือนเขาฝืนเขาเองก็ตามเขา
อืม
แล้วก็เหลือเขาเลยก็
อืม
เหลือเขาเลยอยู่ปะ เหลือเยอะก็ไม่เหลือเยอะมันปะ
เหลือ
อืม
เหลืออยู่
พวกกลางก็ไม่แบ่งเดี๋ยวไปแจกเดี๋ยวไป
อืม อ่ะไม่มาบ่มันไปเชื่ออีแล้ว
มีคนกินได้ไปแล้วเลยน่ะ
แม่นเนาะ
ก็อยากตีกลับเหรอ
ข้างหลัง
แม่ เนี่ยทำการใหม่
เอามากินเอามาเลย
แม่บอกเลย
มากินแม่มากินปลาเผา
มันต้อง
แม่บอกไหม
มันต้องเป็นแจ่วแบบซื้อตันนะ
มากินปลาเผาเร็วแม่มากินปลาเผาแม่ฟรีคนเลี้ยง
มันต้องเป็นแจ่วเผ็ด
แม่บอกไหมว่าบอกให้หนูมากินปลาเผาน่ะ
มามากินมา
ไม่ได้บอก เอามามาเลยหนูมากินเลย
กินเลย
อืมหยุดคุยโทรศัพท์ก่อนมากินข้าวก่อนแล้วค่อยคุย
ไม่หนูมาห้องน้ำเฉยๆ
เอาห้องน้ำเฉยๆบ่
ห้องน้ำตรง ใช่ห้องน้ำตรงนั้นมัน
อ๋อ เอาก็ กินก่อน
เมื่อกี้ไปเจอแมวอีกตัวนึงด้วย
ๆอืม
เหรอ
มันอยู่หน้าห้องน้
มา
ค่ะ มันเกี่ยวกับปลานี่บ่
ำน่าจะ
แม่น
เออเจ๊บอง จำ
ลองกินมันนี่ค่ะ
จำข้าวเหนียว จำข้าวเจ้า
ไม่เจียวประเดี๋ยวนี้
ถ้าหนูจะเอาข้าวก็ไปเอาได้
โอ้โห
เกลือเยอะจัง
หึอะไรเหลือเยอะ
เกลือเยอะจัง
เกลือ
อืม เกลือที่อยู่ในปลา
อ๋อ
เออน้ำจิ้มนั่นน่ะ
ถ้ามันมีหลายมันก็มีน้อย
น้ำจิ้มนั่นน่ะเผ็ดบ่อยาก
อืมแซ่บแล้วน้ำจิ้มน้ำจิ้มแมงเมือด
เออเอาเอามานี่นะนะเราจะกินลงมา
โอ้
เออมันทอดตัวนี้
อืมมันหวาน
มันไม่เชื่อ อันนี้ก็หวานคือเดียว
มา
เออจะจิ้มมันก็หวานค่อยมักมันนี้ค่อยมักรสชาติมันนี้
หวาน ไม่เดียวกับหวาน
อืมเดียวหวาน ค่อยมักวันนี้ก่อน
เหมือนทำเองเลย
ทำเอง
กินกินปลา
แล้วบอกก็หมาเรา
ง่ายเกินนะคะ ไม่ใช่ไอแอนบอกไม่ใช่แอนบอก ไม่ใช่แอนหาเอิญหาเฟิร์นบอก
หมาป่าคุยกับหมา
บอก
เนี่ยกับเพื่อนมากิน
บักอันนั้นไม่กินข้าว
โกโก้นี่บ่
บัก บักโกโก้กิน บักลุงบักเท้าไม่กินข้าวมันเนี่ยนะนังเขามอกอยู่เอิญกินกับเวลา
มันจะกินไก่บ่
เฮ้อใกล้น่ะละ
อะไร
ก้าวใกล้ห้าไปเฮือมันนะ มันไม่สบายแล้วมั้ง บักลักกี้ไม่กิน
เบื่อโลกแล้ว นี่กูมา
ปลูกมาแล้วบอกเออพอดีมันกินพร้อมเดียวนะ
หึอะไรนะ
ขึ้นเจมอไซค์ไปแม่
ปุ๊ มากินข้าวมัน
บ่แม่ เมื่อละคิดว่า
อืม
เมื่อบ่เมื่อดอกมอไซค์จอดอยู่นี่ ก็ขี่
ไม่มีไปน้ำลุงเสือมันต่อเลยบอก
จริงไปก่อน
ไปนั่นมันปลาไทยบ้านเลย
บอก
เออน่ะ
เอออีหมิวพร้อมอยู่บอก
ไม่ได้กินอยู่ในร้าน
ว่าไม่เห็น
ไม่ได้อยู่ในร้าน
อีหมิวนะ เออมากินไหมจ๊ะ แต่เราว่ามันไปน้ำเขา
นั่นเหรอ
อยู่ในร้านอยู่เมื่อเนี่ย
อืม
เนี่ย
เดี๋ยว
เออแน่มืดเอออีหมิวมาแน่
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเค
ข้าว ยายเรียกกินข้าวอ่ะ
เรียกอะไรหน้าเขียว
คุณบอกว่าพวกกินไว้กินมาผู้เบา
นี่ไง ขนมจีนน่ะเปิดกินเลย
อันนี้มันเป็นพวก ไอ อ๋อ อันนี้น้ำจิ้มปลา
อืม
อืม
กินเลย
ตกใจนะ
อืมเออแล้วเขา เขากินมั่ง
อยากแอวอยากแอว
เดี๋ยวคือ
อืม
หิว
ลองกินดูสิผักอีเลิศ ผักนางเลิศ ลองกินที่ข้าวมื้อนี้
อืม
แต่พักนางเลิศเนี่ย
อืม ใส่ปลาลงไป
แล้วก็ใส่สองอย่างเลย อืม มันขึ้นมาจนได้
อืม
อืม เอาซักก่อนนะจ๊ะ เลยจ๊ะวางไปจ๊ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
พักนาทีแล้ว ของคอย เอาบ่
สิบแปด